ส่วนวันนี้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย วันนี้ลงพื้นที่หาเสียงครับ คุณอนุทินชาญวีรกูลวันนี้สวมหมวกในฐานะหัวหน้าพรรค เพราะว่าลาไม่ได้ไปในฐานะนายกรัฐมนตรี วันนี้ลุยพื้นที่จังหวัดนครพนมไปหลายอำเภอเลยครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงบ่าย อำเภอศรีสงคราม เนี่ยมีคุณทรงศักดิ์ทองศรีคุณสุภพานีโพสุ นครพนมภูมิใจไทยเขตหนึ่ง นะก็ลงพื้นที่ครับก็เจอแม่ค้า นะมา ขอถ่ายรูป แล้วก็มาเชียร์ รอคนละครึ่งอยู่นะ
<chuckles> รออยู่นะ
แล้ว มีคน ขายกล้วยขายส้ม
ค่ะ
นะก็แวะซื้อส้ม1 กิโลปลากล้วย1 กิโลข้าวโพดต้มน้ำมะพร้าว คือไปหาเสียงเนี่ย เส้นแบ่งระหว่างการไปหาเสียงกับการไปหาของกินเนี่ยนะ
มันใกล้เคียงกันมาก
ใกล้เคียงกันมากสำหรับคุณอนุทิน
เต็มไม้เต็มมือตลอด
นะ
กินเก่ง
นี่บรรยากาศวันนี้แล้วย้ำว่าคนละครึ่ง plus เฟส 2ทำแน่นอน
ค่ะ
นะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยรวมไปถึงเรามีชัยชนะทุกตารางนิ้วเรื่องชายแดนไม่ให้ใครมาล่วงล้ำแน่ แล้วพูดจริงทำจริงทำให้เห็นมาแล้ว นะ เนี่ยบรรยากาศชิวๆฮะ ลงพื้นที่นครพนม
ค่ะ
นะแล้วก็ก่อนที่จะไปที่ศรีสงครามเนี่ย ก็ไปที่นาว่านะ ไปที่นาว่าฮะ นาว่าก็เป็นพื้นที่เขตหนึ่งนครพนม
ค่ะ
นี่บรรยากาศพรรคภูมิใจไทย ก็ย้ำว่าต้องเลือกนะต้องเลือกขวัญสุภพานีนะ คนรุ่นใหม่นะเอาไปทำงาน แล้วอย่าลืมเลือกเบอร์37ด้วยนะ
อ๋อ เลือกพรรคไง
ทำไมวันนี้เราเลือก ขวัญ สุภานีโพสุเนี่ยให้มาเป็น ผู้แทนของพี่น้อง เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยต้องการคนที่ เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรง ทำงาน ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย พวกผมจะแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็พูดถึง นโยบายอีกหลายๆเรื่องความมั่นคงชายแดนนะก็ย้ำว่า พอเราออกไปทำให้ลูกหลานเห็นแล้วว่าประเทศนี้ นะ ไม่ได้จะมาคุกคามกันในเมื่อไหร่ก็ได้ นะคุณอนุทินเนี่ยบอกว่ากูไม่ใช่หลานมึงนะเว้ย uncle ไง
อ๋อ
กูไม่ใช่หลานมึงนะเว้ยรักษาอธิปไตย
เออ
ไม่ต้องไปกลัวใคร นะไม่มี uncle
อืม
ไปประกาศบนเวทีเลยอะ
กร้าวเลย
นะแล้วก็ยืนยันว่าเราได้ทำให้เห็นแล้วว่าเพลงชาติไทยท่อนที่ว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาด อยู่ในสายเลือดของคนไทยจริงๆนะในระหว่างที่พูดตอนท้ายนะชาวบ้านตะโกนเลือกวันนี้เลยได้ไหมโอ้โห
ค่ะ จะกาบัตรแล้วค่ะ
สีสันบรรยากาศนะที่นาว่าฮะ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวลองไปดู
ถ้าผม ยังกำกับดูแลการบริหารประเทศอยู่ ผมยังร้องเพลงชาติไทยทุกวันครับ โดยเฉพาะไอ้ท่อนที่บอกว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนี่แหละครับ ไม่ใช่มาถึงเอาใจพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวลุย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  เราจะไปตัดสินใจอะไรสะใจอย่างนี้ไม่ได้ แต่ถ้ามาเมื่อไหร่เจอกันเอาเป็นว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องวางใจให้ผมบริหารประเทศนี้ต่อไป มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามแนวชายแดนครับศักดิ์ศรีของประเทศไทยจะไม่มีวันถูกย่ำยีครับ ขอเหอะนั่นเรื่องวันนี้แล้วนะ อย่าเปลี่ยนใจนะ เลือกขวัญ สุภานีโพสุเบอร์หนึ่งพรรคภูมิใจไทย เท่านั้นยังไม่พอ ต้องเลือกเบอร์37ให้ผมด้วย ถ้าผม ยัง
<laughs> คือระหว่างพูดเนี่ยชาวบ้านบอกเลือกวันนี้เลยได้ไหมอนุทินบอก
ยังร้อง
เลือกยังไม่ได้
ทุกวันครับ
เลือกไปมันก็เป็นบัตรเถื่อน
<chuckles>
ขอเพียงอย่าเปลี่ยนใจ
<chuckles> อดทนไว้ก่อนอีก2 สัปดาห์
แล้วอีกเวทีหนึ่งเนี่ยที่ ขึ้นพื้นที่ที่นครพนมเนี่ยเป็นเวทีที่นาแก่
อ๋อนาแก่ ค่ะ
เนี่ยไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครเขต4ฮะ เนี่ยคือวันนี้เดินสายในพื้นที่นครพนมฮะไปหลายเวทีเลย นะจำได้ไหม2 ปีที่แล้วมาที่นี่ นะนี่ดูบรรยากาศฮะ ก็มีพี่น้องประชาชนมารอต้อนรับให้กำลังใจ แล้วก็พูดถึงคุณสุภจีด้วยนะ เชิญมาทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วเห็นผลงานแล้วใช่ไหมหลังจากนี้ก็จะทำงานต่อถ้าผมได้เป็นนายกคุณสุภจีทำงานต่อคุณศรีศักดิ์คุณเอกนิติ นะปัญหาเศรษฐกิจต่างๆเดินหน้าแก้ไข นะมีกินมีใช้เงินหมุนเวียน โอ้โหนี่บรรยากาศวันนี้ แล้วให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมที่นาแกนี่นะที่ขอเถอะ ขอครบ4 เขตเลยได้ไหม ขอปักธงภูมิใจไทยที่นครพนมให้ครบ4 เขตเลย นะเพื่อไทยประกาศจะเอายกจังหวัดเหมือนกันเนี่ยก่อนหน้านี้นะคุณทินก็บอกทุกคนก็ประกาศภูมิใจไทยก็มียุทธศาสตร์อยู่ที่พี่น้องประชาชนแต่ขอได้ไหม นะเพื่อให้สามารถทำงานใหญ่ได้ นี่คุณอนุทินฮะ แล้วบางช่วงนักข่าวถามว่านิด้า นะนิด้าเนี่ยบอกว่าภูมิใจไทยจะได้150ที่นั่ง นะ นั่นก็คือความเห็นของผอ.นิด้านะจริงๆเนี่ยอันนี้ยังไม่ใช่โพลนะแต่เป็นความเห็นของผอ.นิด้าโพล
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สุวิชา ที่ว่าภูมิใจไทยจะได้140ถึง150พรรคส้มจะได้120ถึง130 เพื่อไทยจะได้90ประชาธิปัตย์จะได้40กล้าธรรมจะได้40อันนี้คือความเห็นการประเมินฮะ
ค่ะ
คุณอนุทินถูกถามเรื่องนี้แหละ เนี่ยไปฟังว่าตอบยังไงฮะ
มาอันดับหนึ่งเหมือนว่านิดาโพลล่าสุดเผยว่าตัวของพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งได้150ที่นั่ง อันนี้ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไหมครับ
อาจารย์สุวิชา ต่ำกว่าเป้าหมาย ต่ำ
150นี้ต่ำกว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ไหม
เป้าหมายทุกคนก็ต้องการได้ เท่าไหร่ 500 แต่โพลก็เอาไว้เป็นตัวชี้วัด เอาไว้เป็นเครื่องมือในการ ประเมินว่า เราได้ทำงานไปในระดับไหนถ้ามันตรงกับสิ่งที่เราคิดก็แสดงว่าไม่ต้องมีข้อสงสัยก็เดินหน้าต่ออย่างเต็มที่ถ้ามันไม่ตรง ใช่ไหมฮะถ้า ไม่ตรงกับที่เราคิดเราก็ต้องมานั่งแก้ไข
150นี่เพียงในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วหรือยังคะตาม
เดี๋ยวเอาไว้ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งเราไม่เคยประกาศว่าเราจะมี50 70 90 150 200เราไม่ประกาศหรอกครับเราใช้ความทุ่มเทความจริงใจแล้วก็ การขอความมั่นใจจากพี่น้องประชาชนแล้วพี่น้องประชาชนตัดสินใจ เมื่อพี่น้องประชาชนตัดสินใจในวันที่8 กุมภาพันธ์นี้ นะครับคืนนั้น เราก็จะทราบ
คือเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าก็มุ่งมั่นทุกเขตแหละนะ150นะต่ำกว่าเป้าหมายแล้วก็หัวเราะ นะแล้วก็ยืนยันว่าเราไม่เคยประกาศนะว่าต้องได้เท่าไหร่50 200เราไม่ได้ประกาศมีแต่สื่อมาถาม
ค่ะ
นะแล้วครั้งนี้ก็สื่อก็มาถามเราก็บอกว่าเราตั้งเป้าทุกเขต เราต้องการ ชัยชนะเพื่อเป็นผลในการเลือกตั้งเพื่อได้ทำงานแต่จะได้เท่าไหร่อยู่ที่พี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วล่าสุดคำพูดของนายกอนุทิน
ค่ะ
นะบนเวทีที่ไปนครพนม
ค่ะ
กูไม่ใช่หลานมึงนะเว้ย เรารักษาอธิปไตยไม่มีอะไรต้องกลัว ตอกกลับไปที่อังเคิลโอ้โห
ท่านผู้ชมเชื่อไหมก็ลองคอมเมนต์มานะคะ